คลิปนี้ขอพาเพื่อนๆไปเที่ยวบางปูกันครับ ไปเดินรับลมทะเล แสงแดดอ่อนๆ ท่ามกลางธรรมชาติ และป่าโกงกางที่เงียบสงบ เดินหาของอร่อยๆทาน เหมาะกับวันพักใจหรืออยากชาร์จพลังเบาๆ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง JoGoCamp ด้วยนะครับทุกคน ไปรับชมวิดีโอกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้เหมือนมีเวลา ว่างๆนะครับ ก็เลยขับรถเล่นนะทุกคน ถือว่าเป็น อี พี พิเศษสั้นๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการนะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ มีของขายของกินเพียบเลย เดี๋ยวเราลองไป เดินดูกันนะครับ ว่ามีอะไรขายมีอะไรให้กินบ้างนะ ของกินเยอะนะครับทุกคนระวังรถลูก หมึก หมึกยักษ์ กุ้งไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรปลาไข่ ลูกชิ้นก็มี เครื่องดื่มมีนะครับทุกคนน้ำเนื้อ จอก็มีนะ แกงกินนี่ไหมลูก กินปะ
เป็นสามร้อยห้าสิบ
เดินดูก่อนใช่ปะ ฮะ อ่ะเดี๋ยวซื้อให้
เกี๊ยวไส้กรอกค่ะเกี๊ยวไข่
อันนี้แก้วเราเท่าไหร่ครับพี่
สี่สิบบาท
แก้วหนึ่ง
ไปน้ำจิ้มเลยนะคะคุณ
เอา
อันนี้ร้อน
ราดเลยครับ
มีเกี๊ยวไข่กับไส้กรอกนะคะวันนี้ นมหมีปันสั่งได้นะจ๊ะ
ไส้กรอกอีสานทอดก็มี กล้วยแขกก็มี นักเก็ตเป็นฝ่ายปะ เอาไหมคะไม่เอา แมลงทอดด้วย นี่เอาน้ำนี่ดีกว่า อันนี้อันนี้น้ำอะไรครับ อันนี้น้ำอะไร
น้ำผลไม้รวม
อันนี้ขวดหนึ่ง
รสด่วนรสชาติเป็นยังไง
อันนี้แก้วหนึ่ง ฮะ
รสด่วนรสชาติเป็นยังไง
รสด่วนรสชาติเป็นไงหรอ ลองชิมไหม เอาปะ เอาอันอันนี้ห้าสิบครับ สะพานสุขตา บริเวณด้านหน้าทางเข้านะครับทุกคน ปะ ฮะ
กลิ่นทะเลมาละ
กลิ่นทะเลมาแล้ว
เค็มๆไง
โอ้อากาศดีนะเนี่ย อากาศดีมากเลยครับทุกคน แจ๋วเลย
ไม่ใส่หมวกไว้แล้ว
ไหน
มันไม่ร้อนอ่ะ
รสชาติเป็นไงไหนพ่อดูดิพ่อดูดิ
ไม่มา
ดูดิ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไหนลองกินดิ
รถด่วน
ลองกินดิ เนี่ยเหรอรถด่วนสีชมพูเนี่ยเหรอ
ไม่
อันนี้รถตุ๊กตุ๊ก ไหนแล้วพ่อลองชิมดิ ลองชิม เหมือนอะไรวะ เหมือน
เพราะว่ารัดคอ
เหมือนเป็นไฟทอดเลย
อ๋อลมมันเย็น
ป่าโกงกางเหรอเฮ้ยได้ยินเหมือนเสียงลิงร้องอ่ะ ใช่ไหมเสียงลิงใช่ไหม ตอนนี้เวลาประมาณเกือบเกือบห้าโมงเย็นนะครับทุกคน ก็มี นักท่องเที่ยวนะ มาเดินเล่นกันช่วงเย็นๆ ค่อนข้างหนาตาเลยนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับทุกคน จังหวัดสมุทรปราการนะครับ จังหวัดในเขตปริมณฑลนะ เป็นจังหวัดที่อยู่ติด ปากอ่าวทะเลนะครับ อยู่ฝั่งอ่าวไทยนะ ผมก็เพิ่งได้มีโอกาสเดินทางมาที่นี่นะครับ ครั้งแรกเหมือนกันทุกคน ไม่เคยมาเลยจริงๆอยู่ ห่างจากบ้านผมแถวปทุมธานีก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ขับรถประมาณชั่วโมงก็ถึงแล้ว ร้อนไหม ไม่ค่อยร้อนเนาะแดดมันเริ่มอ่อนแล้วเนาะ อากาศช่วง ห้าโมงนะครับ ถ้าใจดีก็สักประมาณ ห้าโมงครึ่งหกโมงก็จะดีกว่านะ น้ำทะเลลงมาอยู่นู่นไกลมาก อันนี้มันเป็นมันเป็นขี้เลนเนาะ
อืมขี้เลน
เป็นขี้เลนอะ ทำไมมันไม่เป็นทรายเหมือนทะเลแบบทั่วไป ทำไมมันถึงเป็นโคลน
มันเป็นอย่างเงี้ยแหละเหมือนคล้ายๆที่ดอนไหหลอดอะไรอ่ะเหมือนที่ไหนนะ
ดอนไหหลอดเหรอ
คลองโคนอะไรอย่างนั้น
อันนี้มันเป็นปากอ่าวเนาะ แต่ว่า บรรยากาศดีมันก็มีปูมีเนี่ย ปูวิ่งเฮ้ยมันเป็นปูอะไร ปูโคลน พอเดินเข้ามาด้านในนะครับสุดสะพานก็จะเป็น ศาลาสุขใจ นะครับน่าจะเป็น ร้านอาหารนะครับทุกคน นี่ไงมีป้ายเขียนบอกว่า ศาลาสุขใจนะครับ ร้านอาหาร สถานตากอากาศบางปูเปิดบริการทุกวันเวลา สิบโมงถึงสองทุ่มนะครับ อืม อยู่ ด้านในที่เราเดินเข้ามาสุดสะพานเลยนะครับสะพานก็ยาวประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรนะทุกคน ด้านในก็จะมีเป็น ห้องอาหารนะครับทุกคน นี่นะครับ บริเวณด้านในนะ
ฟ้าโทรศัพท์
เดี๋ยวให้ออร์แกนพาไปดู ตัวอะไรนะ
ปลาตีน
ปลาอะไรนะ
ปลาตีน
ปลาตีน ไหนปลาตีน
นี่ไง นี่ไง
โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ
นู่นแม่ลองน้องก็
เพราะมันมันมันพ่นน้ำออกมา ปลาอะไรนะ
ปลาตีน ตรงนี้คืออะไร เศษอะไรไม่ทราบ
ปลาตีน
แม่ทำไมมัน
เฮ้ย เฮ้ย สวยอะดูดิ ตัวเบ้อเร่อเลยอะสวยมากเลยตัวมันย้อยใหญ่อะ เนี่ย พอ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะ ลมพัดแบบเย็นสบายแล้วนะ เนาะ พระอาทิตย์ใกล้ตกดิน ด้านหน้านะครับด้านหน้าก่อนจะถึงทางเข้านะจะมีศูนย์ศึกษาธรรมชาตินะครับกองทัพบก เฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษานะ เป็นทางเดิน ทางเดินแบบ เลาะ ป่า ชายเลนใช่ปะป่ากงกลางใช่ปะ เขาเรียกว่าป่าอะไรนะ ป่ากงกลางป่าชายเลนนั่นแหละเออเอานั่นแหละประมาณนั่นแหละ ระยะทางประมาณเท่าไหร่นะ ระยะทางเท่าไหร่คะ
สองกิโล
ใครบอกสองกิโล
แม่บอก
ใช่เปล่าเดินอะไรสองกิโลโอ้ยทำไมเดินเข้ามาในนี้แล้วมันเย็นๆวะ
มั่ว
ไหน
รวมระยะทางห้าร้อยเมตร
นี่ไง รวมระยะทาง ห้าร้อยเมตร
มันอยู่ที่นี่
สองกิโลเลยเราปะทู
มีจุดชมวิวตรงนี้ด้วยนะ
นี่เดินนี่เข้าจากตรงนี้นี่เข้าตรงนี้ ปะ เดินกัน ไปสิ อะไรนะ สะพานจะหักไหม เดินดีๆแล้วกัน ป่าโกงกาง ร่มรื่นดิ ทำไมเข้ามาในนี้แล้วรู้สึกมัน เย็นๆไม่รู้ลิงที่ไหนจะมี เดินเดินเดิน อาจจะมีไดโนเสาร์ ด้านในนี้ก็เหมือนเป็นแบบ ป่าชายเลนไว้แบบศึกษาธรรมชาตินะครับ เป็นเส้นทาง ปูนประมาณสัก เมตรครึ่งได้เดิน เลาะๆไปในป่าชายเลนนะครับก็บรรยากาศดีนะร่มรื่นดีไม่ร้อน อาจจะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเย็นแล้วด้วยนะครับ เนี่ย สมุทรปราการนะเหมือนเป็นจังหวัดที่แบบว่า อยู่ กรุงเทพอยู่ใกล้กรุงเทพอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็ ติดทะเลอ่ะ
ป่าชายเลนจริง
เออออร์แกนรู้ไหมว่า สมุทรปราการมีทะเล รู้ปะ ไม่รู้เห็นปะ
นี่ทะเล
อะไรนะหนูว่าอะไรนะคะ
ไดโนเสาร์
อะไรนะ
ไปเดินไปนะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ วันหยุดถ้าไม่รู้จะไปที่ไหนก็ มาเที่ยวพักผ่อนที่นี่ได้นะครับ สถานตากอากาศบางปูนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบ ถือว่าดีนะในการมาพักผ่อนนะครับ
ที่มันเป็นสะเป็นสะ
A few moments later.
เป็นสะพานแต่เขาทาเป็นสีรุ้งอ่ะที่สมุทรปราการเนี่ยเขาให้เอาไปปั่นจักรยานเขา
อันนั้นมันบ้านกาหลงสมุทรสาคร
เคยดูไหมคุณคุณปะ
เดี๋ยวก็หัวโขกปุ้งบรรยากาศดีนะเนี่ยช่วงเย็นปะ อย่าวิ่งดิเดี๋ยวก็ตกลงไปใน
มันไปไม่ได้แล้ว
ขี้เลน
เสื้อผ้ามันขาด
อ้าว ไปไม่ได้ละสุดทาง
เล่นออบบี้เล่นออบบี้ไปเล่นออบบี้ สะพานค่ะ
อะไรนะคะ
ข้ามสะพานค่ะ
ใครทำสะพานขาด
พ่อ
นั่น
เฮ้ยปูปู ปู
นายปู ใช่ป่ะลูกปลาตีน ไม่ใช่
เฮ้ยปู นี่น่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ปูปูหูตัวเล็กเกินมองกล้องมองไม่เห็นหรอก
ยำ
ปะ
อ๋อเฮ้ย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 อย่าทำลายกระป๋องของป่าดิ เฮ้ยเห็นแล้วน่ะเฮ้ยเห็นแล้วน่ะ เห็นกิ้งก่อน พูนเปล่าต้นที่แม่เห็นน่ะน่ะ
ต้นโพทะเล
ลำพูนใบมันเนี่ยต้นสมเนี่ย
ต้นแสม ต้นลำพู ต้นโกงกางใบใหญ่
จุดชำระร่างกายคืออะไร
ไม่รู้จักต้นลำพูรู้จักแต่สาวบางโพสาวบางโพนี่โก้จริงแต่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 
ต้นเนี้ยกลางวันมันจะเป็น
โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็น อี พี วันหยุดพักผ่อนสั้นๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้มีแผนออกไป กางเต็นท์ไม่ได้ออกทริปนะครับ สัปดาห์นี้แต่ว่าก็จะมีแผนอาทิตย์ต่อๆไปนะครับ ก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ ว่าพวกเราจะไป ที่ไหนกันต่อ ไว้เจอกัน อี พี ต่อๆไปนะครับ ทุกคน See you let's go บ๊ายบาย มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน นั่งดิ บ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องดิ บ๊ายบาย อ่ะปีบกล้องมา
ไปละทิ้งกล้องไม่ได้ละ